ก็สำหรับเกมวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นดาร์บี้แมตช์นะเมืองคอนครั้งแรกครั้งแรกในในในโซนใต้ก็ว่าได้นะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่า มันจะเป็นเกมที่ที่สนุกนะแล้วก็แล้วก็มีคุณภาพนะครับซึ่งซึ่งทางทางนครเองเนี่ย ก็ต้องต้องเช็คตัวผู้เล่นด้วยนะครับเพราะว่าประสบปัญหาพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าผู้เล่นต่างชาติก็ไปไปไปฉีดวัคซีนมานะครับ ก็ต้องเช็คก่อนว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่ที่สนุกนะครับสำหรับทั้งสองทีมนะซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนว่า ทั้งสองทีมนะทั้งตัวผู้เล่นแล้วก็ทางทางโค้ชเองเนี่ยเรามีมีมิตรภาพที่ดีกันอยู่แล้วนะเป็นโค้ชก็คือเคยอยู่กับนครมาแล้วนักฟุตบอลหลายๆคนก็เคยอยู่กับนครนะครับซึ่งซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็นกำไรของของคนที่ชมมากกว่าเข้าใจอยู่ว่า เข้ามาชมในสนามไม่ได้แต่ชมทางไลฟ์สดผมเชื่อว่ามันก็จะได้อรรถรสเหมือนกันนะครับซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวผมผมยังยังคงคอนเซปต์เดิมนะคือเรา ฟุตบอลเราเราสร้างมิตรภาพนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า หลังจากจบเกมวันอาทิตย์ในเก้าสิบนาทีไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงแต่เชื่อว่าแต้มมันอยู่ในจังหวัดนครนี่แหละนะครับเพราะมันเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองนครมันไม่หนีไปไหนหรอกนะครับแล้วแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมเกมที่ที่สนุกเหมือนกันนะย้ำอีกครั้งนึงคือเรา สไตล์ผมคือบอลมันมันเอ่อมันเป็นมิตรภาพระหว่างฟุตบอลเกมมันมันสร้างอรรถรสมากกว่านะไม่ไม่มีเจ้าบ้านไม่ไม่มีเจ้าถิ่นนะคือ ฟุตบอลวันอาทิตย์นี้คือ คนนครอย่างเดียวนะทีมของจังหวัดนครนะครับก็ก็ฝากให้ให้ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจทั้งทั้งสองทีมนะครับนะครับขอบคุณครับ